วันนี้นะคะเราจะมาตระเวนกินพิซซ่าในเชียงใหม่กันต่อ
ซึ่งวันนี้เราจะไปที่ร้านอมตะรส ร้านนี้อยู่ที่ตำบลสุเทพ
มาทางเส้นคลองชลประทาน เข้าซอยมาไม่ลึกมากค่ะ
ร้านจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์และหยุดทุกวันจันทร์
ร้านจะเปิดสองช่วงนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองและห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ส่วนอาหารที่ร้านจะเป็นแนวอิตาเลียน และในระหว่างที่เรารออาหารนะคะ ทางร้านจะมีขนมปัง sourdough มาเสิร์ฟพร้อม tomato paste
มาราคาจานแรกของเราพาสต้าเบคอนพริกแห้ง
และจานนี้ก็เฟรนช์ฟรายค่ะ ซึ่งทางร้านเขาจะทอดทั้งเปลือกเลยนะคะ ส่วนครีมสีขาวๆในถ้วยนี้น่าจะเป็นมายองเนสที่ร้านทำเองนะคะ และถ้วยนี้ก็น่าจะเป็น tomato paste ที่กินกับขนมปังเมื่อกี้ และนี่คือพิซซ่าที่เราสั่งแบบ half หน้านะคะ ครึ่งแรกค่ะเป็นไส้กรอกรวม mixed sausage และผักโขม และอีกครึ่งหน้านะคะ วันนี้ตั้งใจจะสั่งพิซซ่าที่ไม่ได้ทาซอสมะเขือเทศ ก็เลยเลือกหน้า pistachio and pumpkin cream
ซึ่งซอสที่ทาจะเป็นครีมฟักทอง
ท็อปปิ้งด้วยพิทาชิโอสับ เนื้อฟักทองชิ้นเล็กๆ และ smoked bacon ซึ่งรสชาติก็อร่อยลงตัวมากๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานพิซซ่าต้องไม่พลาดร้านนี้นะคะ